ดวงของชาว ราศีมีน ท่านมีเกณฑ์ได้ โชคลาภใหญ่นะครับมีเกณฑ์อาจได้ลาภมาปลดหนี้หมดหนี้หมดสินนะครับมีเกณฑ์ได้โชคลาภทรัพย์ใหญ่นะครับแบบไม่รู้ตัวนะครับมีเกณฑ์รวยไม่รู้ตัวนะครับนะมีเกณฑ์ได้อาจจะมีเกณฑ์ที่อาจจะได้จับหลักแสนนะครับหลักล้านหลักสิบล้านได้นะครับนะดวงการเงินนะครับถือว่ามีการเงินเข้ามาไม่ขาดนะครับนะเรื่องของโชคลาภต่างๆนะครับอาจจะมีโชค จากความฝันได้สวัสดีครับ ในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาทำนายดวงชะตาโชคลาภการเงินให้กับชาวราศีมีนในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคม 2567 นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าดวงโชคลาภการเงินของชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรกันบ้างจะมีรายได้การเงินเข้ามาเยอะหรือไม่จะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตกันหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากพลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวงเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาว ราศีมีนนะครับ วันนี้อาจารย์เปิดไพ่มานะครับไพ่ที่เด่นในเรื่องของ โชคลาภการเงินนะครับก็คือไพ่ เด็กถือเหรียญนะครับ นะฮะ เด็กถือเหรียญนะครับไพ่ใบนี้หมายถึง การเงินที่เริ่มขยับ นะฮะ ชาวราศีมีนท่านใดนะครับที่ มีปัญหาเรื่องการเงินที่ผ่านมานะครับ ถ้ามีไพ่ใบนี้เกิดขึ้นในดวงชะตานะครับนั่นหมายถึง การเงินเนี่ยจะเริ่มเข้ามาแล้วนะครับการงานจะเริ่มดีขึ้นนะฮะการค้าการขายจะเริ่มขายดีมากขึ้นนะครับนะใครที่ทำงาน ประจำนะครับก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้เงินเดือนขึ้นด้วยนะครับหรือไม่งั้นเนี่ยถ้าอาจจะมีงานพิเศษเสริมขึ้นมานะครับทำให้มีการเงินที่ดีกว่าเดิมนะครับ อันนี้ก็จะมีผลทั้งคนที่ทำงานประจำนะครับมีผลกับคนที่ทำงานที่เป็นฟรีแลนซ์นะทำธุรกิจเป็นของตัวเองด้วยนะครับนะมันเหมือนจะมีช่องทางใหม่ๆด้วยที่จะ เป็นหนทางที่ทำให้ท่านเนี่ยมีการเงินเข้ามานะครับ ไพ่ใบนี้นะครับถ้าใครที่ทำงานแล้วมีลูกน้อง ตรงนี้ทำนายว่าชาวราศีมีนนะครับท่านจะมีลูกน้องที่ทำงานให้ท่านเนี่ยอย่างดีนะครับได้ลูกน้องฝีมือดีมาทำงานให้กับท่าน ยิ่งถ้าเกิดชาวราศีมีนนะครับเป็นคนแฟร์ในเรื่องของการให้ค่าแรงกับบริวารเนี่ยอันนี้ ถือว่าการงานที่ท่านคาดหวังเอาไว้เนี่ย มันจะประสบความสำเร็จนะครับบริวารที่ท่านได้มาเนี่ยถือว่าจะทำงานให้ท่านเนี่ยได้เงินดีนะครับ การเงินเนี่ยเริ่มขยับถือว่า ถ้า เป็นดวงเรื่องของโชคลาภการเงินเนี่ยถือว่าจะมีโชคลาภนะครับ เด็กถือเหรียญนะครับถือว่าเป็นดวงที่นำโชคลาภ การเงินมาสู่ชาวราศีมีนนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะหยิบจับทำอาชีพอะไรเนี่ยถือว่าจะมีการเงินเข้ามานะครับ ไพ่ใบต่อไปนะครับที่เด่นในเรื่องของการเงินนะครับก็คือไพ่ The Fool ไพ่ The Fool หมายถึง ปัญหาที่มีอยู่นะครับจะถูกยกออกไปเหมือนยกภูเขาออกจากอกนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องการเงินนะครับนะมีหนี้สินนะครับก็มีเกณฑ์ที่ท่านอาจจะ หมดหนี้หมดสินได้นะครับแบบนี้ นะฮะ ถือว่าดวงการเงินของชาวราศีมีนนะครับเขาเรียกว่า ถ้าแบบเนี้ย อาจจะ มีเงินก้อนเข้ามาปิดหนี้ที่ท่านมีอยู่ก็เป็นได้นะครับ ไพ่ใบต่อไปคือไพ่8ดาบนะครับ ความไม่รู้ตัวอันนี้คือความหมายของไพ่นะครับประกบด้วยไพ่ The Fool นะครับไพ่ The Fool เนี่ยเขาเรียกว่าความบังเอิญนะครับ ไม่คิดว่าจะได้กลับได้ แล้วมาอยู่คู่กับเรื่องของการเงินด้วยนะครับนั่นหมายถึงชาวราศีมีนนะครับท่านอาจได้โชคลาภใหญ่เพราะความบังเอิญนะครับนะ ได้โชคลาภใหญ่แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับนะมีเกณฑ์ได้จับลาภทรัพย์ใหญ่นะครับนะมีเกณฑ์อาจได้จับเงินแสนนะครับอาจได้จับเงินล้านอาจจะได้จับเงินหลักสิบล้านก็เป็นได้นะครับธุรกิจที่ทำนะครับมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะครับมีดวงได้การเงินแบบฟลุกๆนะครับมีเกณฑ์ได้ลาภโชคใหญ่แบบฟลุกๆนะฮะอันนี้ถือว่าดีนะครับเพราะว่าถ้าตามความหมายของไพ่นะครับก็คือนี่ฮะแปดดาบไม่รู้ตัวนะครับเดอะฟูลนะครับเกณฑ์หมดหนี้นะฮะไพ่ เด็กถือเหรียญนะครับนะฮะไพ่การเงินที่เป็นโชคลาภการเงินเข้ามานะครับมีรายได้เข้ามาเยอะขึ้นนะครับนะก็เรียกได้ว่าชาวราศีมีนนะครับมีเกณฑ์ที่อาจจะรวยไม่รู้ตัวเลยก็เป็นได้นะครับแบบนี้ มาดูที่ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับก็คือไพ่ พระราชา ถือถ้วยหรือว่า King of Cup นะครับนะอันนี้หมายถึง ดวงการเงินที่ จะมีเข้ามาแบบปาฏิหาริย์นะครับอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนะครับนะ ตรงนี้จะเหมาะกับคนที่ทำงานด้านศิลปะนะครับไม่ว่าจะเป็นแขนงใดก็ตามนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นวาดรูปร้องเพลง ถือว่าจะเหมาะสมดีนะการเงินจะเข้ามาดีนะครับงานด้านศาสนาก็ถือว่าดีนะครับนะอันนี้ ถือว่าเป็นดวงที่การเงินเนี่ย ถือว่าดีมากเลยนะครับชาวราศีมีนนะครับ สุดยอดนะครับอันนี้นะฮะดวงก็ถ้าเป็นที่ปรึกษาก็ถือว่า ก็จะได้เงินดีด้วยนะครับ ท่านอาจจะมีฝันแปลกๆนะครับนะฮะ แต่ฝันนี้นะครับถ้าตามความหมายของไพ่นะครับ9ดาบนะฮะ ถ้าฝันอะไรแปลกๆก็ตามนะครับอันนี้ทำนายว่าท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้โชคลาภใหญ่นะครับอาจจะเป็นโชคลาภใหญ่ที่ท่านอาจจะไม่เคยได้มาก่อนเลยก็เป็นได้นะครับดวงนี้ นะครับ เรามาดูกันที่ทางด้านของ ข้อเสียนะครับในเรื่องการเงินนะครับของชาว ราศีมีนกันบ้างนะครับชาวราศีมีนนะครับต้องระวัง เรื่องของการมีคดีความ ในเรื่องของการเงินนะครับ ขับรถต้องระวังนะครับนะถ้าไปดื่มไปกินอะไรก็พยายามอย่าไปขับรถนะครับจะได้ไม่เกิดคดีความนะครับพยายามหลีกเลี่ยงคดีความนะครับนะฮะไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นจุดที่ทำให้ท่านเสียเงินเรื่องคดีความได้นะครับ ให้ระวังเรื่องของ การซ่อมแซมรถได้นะครับมีไพ่8ดาบขึ้นนะฮะอาจจะต้องระวังเรื่องของการถอยหลังอะไรบางอย่างครับหรืออาจจะมีคนเนี่ยอาจจะมีชาวราศีมีนท่านใดเนี่ยขับรถนะครับอาจจะมีใครมาเฉี่ยวมาชนท่านได้มาชนท้ายท่านได้นะอันนี้อาจจะขึ้นแบบนี้ได้นะครับ ถ้าไม่เสียทรัพย์ก็เสียเวลานะอันนี้ก็คือดวงที่เกี่ยวกับเรื่องของการเสียเงินเสียทองนะครับนะ ท่านอาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือเรื่องการเงินแบบปฏิเสธไม่ออกอันนี้นะครับต้องรู้ด้วยนะครับนะถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นนะครับส่วนใหญ่บางทีเนี่ยมันละเลยไม่ได้นะครับก็ต้อง ให้เขาไปอันนี้ขึ้นมานะครับท่านจะมีรายจ่ายที่บ้านเยอะหน่อยนะช่วงระยะวันที่ 16-31 กรกฎาคม 2567 นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นดวงการเงินเนี่ยถือว่าท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้โชคลาภแบบ ไม่ทันตั้งตัวได้เลยนะครับนะเรียกว่ามีเกณฑ์ได้โชคลาภก้อนใหญ่นะครับแบบไม่รู้ตัวนะครับนะฮะอันนี้ แต่ดวงการเงินเนี่ยนะครับมีไพ่ดวงการเงินขึ้นอยู่ไม่ต้องกลัวครับยังไงก็มีการเงินเข้ามาให้ใช้นะครับรวมไปถึงการมีโชคลาภด้วย สรุปนะครับ ดวงของชาว ราศีมีน ท่านมีเกณฑ์ได้ โชคลาภใหญ่นะครับมีเกณฑ์อาจได้ลาภมาปลดหนี้หมดหนี้หมดสินนะครับมีเกณฑ์ได้โชคลาภทรัพย์ใหญ่นะครับแบบไม่รู้ตัวนะครับมีเกณฑ์รวยไม่รู้ตัวนะครับนะมีเกณฑ์ได้อาจจะมีเกณฑ์ที่อาจจะได้จับหลักแสนนะครับหลักล้านหลักสิบล้านได้นะครับนะดวงการเงินนะครับถือว่ามีการเงินเข้ามาไม่ขาดนะครับนะเรื่องของโชคลาภต่างๆนะครับอาจจะมีโชค จากความฝันได้นะครับนะฝันเห็นพระบุรุษต่างๆนะครับนะท่านก็อาจจะมีเกณฑ์การได้โชคลาภใหญ่นะครับนะการเงินเริ่มขยับขยายดีนะครับนะการงานก็จะเริ่มมีเข้ามานะครับการเงินก็จะดีไปด้วยนะครับงานด้านที่ปรึกษานะครับงานด้านของ ที่เกี่ยวกับศาสนานะครับงานที่เกี่ยวกับเรื่องของดนตรีนะครับนะ อันนี้ก็ถือว่ามีเกณฑ์การเงินเข้าดีนะครับ ดวงก็เป็นดวงที่มีโชคลาภทรัพย์ใหญ่นะครับการเงินก็ถือว่าเป็นการเงินที่ มีเกณฑ์ที่เข้าง่ายนะครับรายได้เข้าดีนะครับโชคลาภทรัพย์มากนะครับอันนี้ถือว่าเป็นดวงที่สุดยอด ดวงหนึ่งนะครับนะ แต่ว่านั่นแหละครับแต่ว่าถ้าเกิดท่านใดที่ จะ ขับรถไปไหนมาไหนนะครับก็อย่าไปดื่มกินอะไรเยอะนะครับนะฮะอันนี้มีไพ่8ถ้วยขึ้นนะครับระวังเรื่องของคดีความนะฮะ เรื่องการเงินเนี่ยถือว่าดีนะถือว่ามีการเงินเข้ามาไม่ขาดนะครับ ดีไม่ดีนะครับจะได้เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านเลยก็เป็นได้นะครับดวงนะเพราะว่าขึ้นมาเนี่ยมีเกณฑ์การได้เงินนะครับลาภใหญ่แบบไม่รู้ตัวเลยนะอันนี้ถือว่าสุดยอดนะครับ แล้วก็ชาวราศีมีนท่านใดนะครับที่ อยากที่จะไปไหว้ขอพรนะครับเพื่อเสริมดวงโชคลาภนะครับอาจารย์แนะนำให้ชาว ราศีมีนนะครับไหว้ขอพรกับ พระแม่อุมาเทวี ไหว้ขอพรกับ พระสังกัจจายนะครับไหว้ขอพรกับ ไอ้ไข่นะครับนะก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภให้กับชาว ราศีมีนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ขอให้ท่านนะครับโชคดีมีโชคลาภก็จะใหญ่ทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ